สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในรอบ สอง วันนะครับ ต้องขออภัยแฟน YouTube นะครับ ผมไม่ได้ทำสรุปข่าวการย้ายทีมมาเป็นเวลาเกือบ สอง วันนะครับ วันนี้ผมภารกิจงานนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็มีเวลาเพียงพอที่จะมาทำข่าวให้ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ พลาดไป สอง วันนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ติดตามไม่ได้นะครับ เรื่องราวสำคัญในวันนี้เป็นเรื่องราวของอาการป่วยของดิเอโก้มาราโดน่านะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อ ยี่สิบสี่ นาทีที่ผ่านมานะครับดิเอโก้มาราโดน่านะครับถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินนะครับ เรื่องราวของมาราโดน่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ที่เป็นอาการป่วยอ่ะ แล้วมาราโดน่าเนี่ย ก็คือตำนานของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเขาจะยังไงต่อ เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมบอกได้เลยนะแฟนแมนซิตี้อย่างเสือใหญ่นะครับ แล้วอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ จริง ๆ เข้ามาคอมเมนต์พยายามบอกผมหน่อยนะครับ ว่าแฟนทีมไหนนะครับ เพราะว่าเราผมเป็นมิตรกับทุกทีมนะครับ ก็ แมนซิตี้เนี่ยจะต่อสัญญาเควินเดอบรอยน์ โดยเดอบรอยน์จะได้ค่าเหนื่อยระดับไหน เดี๋ยวมีในรายละเอียดเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ดี เค อาร์ นะครับได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดพรีเมียร์ลีก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เดอบรอยน์จะได้เท่าไหร่ และอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญนะครับ ตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับลิโอเนลเมสซี่นะครับ จะสามารถเจรจากับทีมไหนก็ได้ในโลกนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะข้อตกลงมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็เรื่องราวของบาร์เซโลนา ไม่มีประธานสโมสรแล้วนะครับ เลือกตั้งทันไหมอ่ะ จะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาคาราคาซัง เมสซี่จะย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้หรือไม่ แมนซิตี้กำลังทำอะไรอยู่กับเป๊ป นี่นะครับ วันนี้รายละเอียดของข่าวนี้เยอะจริงๆลิเวอร์พูลเคลื่อนไหวอะไรนะครับดิโก้โจต้าการเซ็นสัญญากับคนนี้ โอเคหรือเปล่านะครับสเปอร์อ่าไฟสเปอร์นะครับ คุณอดุลนะโอ้โหถามผมตลอดเลย อัปเดตข่าวให้นะครับ ข่าวสเปอร์ความพร้อมล่าสุด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เรื่องราวของดาเล่เอลลี่ พอชหมอกรายการ พูดถึงอาลี่นะเขามีพลังงานพิเศษอะไรนะครับ เยอะมาก เราดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของดิเอโก้มาราโดน่านะครับ ดิโก้ดิโก้มาราโดน่านะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าไงเทพเจ้าลูกหนังชาวอาร์เจนตินนะครับ ก็วันนี้เข้าโรงพยาบาลครับ เข้าห้องฉุกเฉินด้วยนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ ว่าดิโก้มาราโดน่านะครับ ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลลาพาต้า และแพทย์ประจำตัวของเขานะครับได้บอกนะครับว่าถึงจะเป็นห้องฉุกเฉินแต่ไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินของ อ่าดิเอโกมาราโดน่าครับดิเอโกมาราโดน่าไม่ได้เจ็บป่วยแบบ แบบร้ายแรงอะไรนะครับแต่ต้องเข้าห้องฉุกเฉินแค่นั้นเองนะครับ ผู้ชนะเลิศฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับและก็เป็นโค้ชคนปัจจุบันของสโมสรกิมนาเซียนะครับแล้วก็อายุของ มาราโดน่าเนี่ยหกสิบปีมาแล้วนะครับหกสิบปีละเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ ก็ถูกเข้าโรงพยาบาลครับไปคลินิกคลินิกกับโรงพยาบาล จริงๆเขาบอกว่าโรงพยาบาลนะนะครับในเมืองอีเพสตานะครับ อยู่นอกเมืองของเมืองหลวงบัวโนสไอเรสเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะครับ หมอที่ชื่อว่าเลโอโป โดลูเก้นะครับโอ้โหชื่อหมอนี่ผมยังอ่านยากเลยนะครับได้บอกคือไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรมากมายได้แค่บอกว่าดิเอโกมาราโดน่า มีปัญหาเรื่องของการหายใจนะครับ อาจจะเป็นที่ร่างกายของเขาด้วยปัญหาของการหายใจแต่มันส่งการหายใจของเขาในครั้งนี้เนี่ย มันส่งผลต่อร่างกายของเขา ผมคิดว่านะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ว่าแพทย์จะไม่ระบุนะครับว่า ข้างในเป็นยังไง ทีนี้คุณหมอยังบอกอีกนะครับว่าปัญหานี้ไม่เกี่ยวข้องกับการติดโควิดครับมาราโดน่าไม่ได้ติดโควิดนะครับเป็นปัญหาเรื่องของการหายใจของตัวเขาเอง แล้วก็มาราโดน่าเองนะครับก็คือตอนนี้ ก็คือเหมือนกับอาการเขาว่าก็ยังดีๆอยู่เหมือนกันก็คือคือหายใจแค่ติดขัดแต่ต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินนี่คือความหมายนะครับ มาราโดน่านะครับตอนนี้นะครับก็ต้องอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ก่อนอย่างน้อยสามวันคุณหมอให้พักสามวันนะครับแล้วก็ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เอฟ เก้าสิบ เป็นสถานีโทรทัศน์ของอาร์เจนตินานะครับได้บอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย สถานีโทรทัศน์พยายามที่จะถ่ายทอดตัวของมาราโดน่าให้แฟนๆได้เห็นนะแต่ตอนนี้ ก็คือเหมือนกับว่าต้องรักษาตัวก่อนนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับในอีกสามวันข้างหน้ามาราโดน่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับดิเอโกมาราโดน่าสบายดี คือหายใจติดขัดเฉยๆแต่อยู่ในห้องฉุกเฉินเออเอาเอามันเป็นเป็นก็น่าจะเป็นเหตุเป็นผลนะ เขาจะดีกว่านี้เออนี่คือคำยืนยันสุดท้ายของคุณหมอนะครับ อะไรอีกนะในส่วนของตรงนี้เหรอผมเคยเห็นมาราโดน่าแย่กว่านี้อีกอ่ะคุณหมอคนนี้แสดงว่าเขาเคยรักษามาราโดน่ามา มาราโดน่าเคยแย่กว่านี้อีกนะครับแต่ผมก็ทำให้เขาหายหายจนหายหายไปรอบนึงแล้วแหละนะครับ ในเวลานี้เองเนี่ยเรื่องการหายใจนะครับมาราโดน่าก็ต้องรักษาให้มันไม่มีผลกระทบต่อร่างกายนะครับก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับดิเอโกมาราโดน่านะครับเทพเจ้าลูกหนังของชาวอาร์เจนไตน์นะครับก็เอาใจช่วยให้มาราโดน่าหายป่วยไวๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลลิงฮาลันกันนะครับโอ้โห จริงๆนะด้วยสถิติของเด็กคนนี้นะแต่ผมชอบความขยันของเด็กคนนี้นะครับ คริสตอฟฟาวนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรเรดบูลซาบุกนะครับได้ออกมาพูดในทัศนะของความเป็นโค้ชนะครับว่า สักวันหนึ่งนะครับเอลลิงฮาลันเนี่ยจะได้รับนะครับโอกาสในการลงสนามให้กับทีมใหญ่สักทีมหนึ่งนะครับซึ่งเหตุการณ์สำคัญหลังจากนี้นะ ในสื่อบอกไว้ว่าเอลลิงฮาลันเนี่ย เขามีค่าฉีกสัญญาครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมกราคมด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ผมย้ำอีกครั้งนะ เอลลิงฮาลันนะครับเซ็นสัญญากับดอร์ทมุนด์สี่ปีก็จริงอยู่แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของมาดริดนะครับเดือนมกราคม มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จริงครับ มกราคมใครยื่นได้ฮาลันเลยนะครับก็คือสามารถเซ็นได้เลยอ่ะในการฉีกสัญญานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ โลธามัสทิอุสนะครับได้พูดถึงนะครับว่าเขาต้องไปที่นั่นฮาลันเนี่ยต้องไปที่นั่น ก็วันนี้นะครับโค้ชของเรดบูลซาบุกก็บอกนะครับว่าทีมที่จะไปทีมนั้นก็คือลิเวอร์พูลในวันข้างหน้า เออนะครับก็ไม่รู้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ในสื่อพูดไว้ว่าฮาลันเนี่ยเหมาะกับลิเวอร์พูลมากๆเลยโดยเฉพาะโค้ชนะครับโค้ชของเรดบูลซาบุก ฮาลันยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดให้กับดอร์ทมุนด์ในวันแรกในเดือนมกราคมจนถึงวันนี้ ยี่สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดนะครับสุดยอดนี่คือเด็กนะครับโอ้ยอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ปี สองพันยี่สิบสอง โปรเจกต์มาดริด มาดริด ลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ยุโรปปารีสต้องยื่นแน่นอนนะครับอยู่ที่เอลลิงฮาลันจะจะตัดสินใจนะครับก็อยากยิงอยากให้เป็นลิเวอร์พูลนะก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับทุกทีมมีโอกาสเท่ากันหมดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับเรื่องราวของบาร์เซโลนาวันนี้เยอะ เรื่องราวที่หนึ่งพูดถึงเมมฟิสเดปายเอริกกาเซีย ในเดือนมกราคมนะครับเหตุผลสำคัญที่ผมพูดข่าวนี้ในวันนี้ก็คือสโมสรบาร์เซโลนานะครับไม่น่าที่จะมีโอกาสเซ็นสัญญากับเมมฟิสเดปายเอริกกาเซียในเดือนมกราคมนี้นะครับ เหตุผลที่บาร์เซโลนาไม่สามารถเซ็นสัญญาได้เนื่องจากการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่นะครับมันมีห้วงเวลาอยู่ห้วงเวลาตรงนั้นเนี่ยเผอิญมันตรงกับเดือนมกราคมด้วยส่วนหนึ่งประธาน คนใหม่ถ้าได้นะหรือกำลังเลือกเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ลงนามในช่วงตลาดเดือนมกราคมเปิดครับ ได้ประธานแต่ยังไม่สามารถลงนามได้หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่ของบาร์เซโลนานะครับ ประธานคนใหม่นะครับน่าจะมีโอกาส ได้นักเตะใหม่ๆในเดือนกรกฎาคมปีหน้า คือการเลือกตั้งทั้งหมดครับประกาศอย่างเป็นทางการระยะเวลาหลายๆอย่างนะครับที่จะสามารถเซ็นนักเตะได้ก็จะอยู่ในช่วงกรกฎาคมปีหน้านะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะว่าหลังจากเบอร์เตมิวออกไปเนี่ยเพื่อวันที่ดีกว่านี่คือความหมายของเบอร์เตมิวเลยเพื่อให้บาร์เซโลนามีวันที่ดีกว่าอยู่ที่แนวคิดของประธานคนใหม่นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับมกราคมนี้บาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้ใครเลยเพราะประธานไม่สามารถลงนามได้ทันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากับเรื่องราวของดาบิดอาราบากันนะครับหลังจากที่ดาบิดอาราบาเนี่ยออกมาปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ปรากฏว่านะครับบาร์เซโลนานะครับตกเป็นข่าวว่าจะยื่นข้อเสนอให้อ่ะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกวันนี้เองเนี่ยอาราบาเนี่ยเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงมากนะ สูงจนแบบว่า ทีมที่จะจ่ายได้เนี่ยผมนึกถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังได้นะลิเวอร์พูลนี่ผมไม่หวังหรอกเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าอาราบามานะ ต้องมาด้วยใจเลยนะครับกับค่าเหนื่อยที่มันมีความเป็นไปได้ที่จะจ่ายนะครับเอาตรงง่ายคุณมาเพราะรักลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างเงี้ยแฟนลิเวอร์พูลก็โอเคนะครับคล็อปก็คงโอเคแหละเพราะว่าอาราบาเป็นเซนเตอร์แบ็ก ที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งอ่ะนะครับแล้วก็หวังว่าจะมาแทนที่ฟันไดและอนาคตเนี่ยจับคู่กันในขณะที่แมนซิตี้นะครับเมื่อกี้ผมทำข่าวแมนยูไปอ่ะ การที่แมนยูจะได้อาราบาเนี่ยผมเชื่อว่าเอาเอาแมนซิตี้ก่อนเนาะ แมนซิตี้เนี่ยจ่ายได้นะครับค่าเหนื่อยที่อาราบาขอ สูงสุดของบาเยิร์นมิวนิกคือ สองแสนเก้าหมื่น อาราบาจะขอ top สุดก็น่าจะ สามแสน สี่แสนน่ะ สี่แสนน่ะจ่ายได้เดี๋ยวคอยดูกันนะครับว่าใครจะได้รับค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของแมนซิตี้ส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับแมนยูจ่ายค่าเหนื่อยของอเล็กซิสได้เนี่ย ห้าแสนห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ฉะนั้นอาราบาไม่ใช่ปัญหา ลิเวอร์พูลเนี่ยค่าเหนื่อยซาร่าสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่เกินนี้แล้ว ไม่มีทางเลยอาราบาจะมาเกินซาร่าฉะนั้นโอกาสลิเวอร์พูลได้เนี่ยมันน้อยนะครับฉะนั้น ข่าวนี้ก็คือบาร์เซโลนาจะไม่เซ็นสัญญากับดาวิดอาราบาค่อนข้างที่จะชัดเจนแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกกาเซียนะครับเมื่อกี้มันมีกาเซียกับอาราบาใช่ไหมครับคราวนี้เป็นเอริกกาเซียบ้าง สิ่งที่บาร์เซโลนานะครับทำเมื่อในช่วงเนี่ยตอนนี้ได้มีการยื่นข้อเสนอในการขอเซ็นสัญญากับ เอริกกาเซียนะครับให้กับแมนซิตี้ในราคาประมาณเจ็ดล้านปอนด์นะครับสัญญาเหลือแปดเดือนปรากฏว่าซิตี้ไม่ยอมรับนะครับซิตี้ต้องการอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์เนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ดิมิลเลอร์ก็มั่นใจว่านะครับ ท้ายสุดนะบาร์เซโลนาจะเสนอตัวเลขอย่างนี้แหละเลขตัวเดียวอะ ผมเชื่อว่านะเขาก็จะปฏิเสธเหมือนเดิมแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวการยื่นข้อเสนอจริงๆต้องรอความชัดเจนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวินนูเนสกันนะครับ ดาวินนูเนสคือใครนะครับคือนักเตะของสโมสรอ่าเบนฟิก้านะครับทีมชาติอุรุกวัยด้วยนะ เด็กคนนี้เล่นกองหน้าสวมเสื้อหมายเลขเก้า ทีมชาติอุรุกวัยอ่ะโอ้นึกถึงหลุยส์ซัวเรสเลยนะครับก็นักเตะคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับบาร์เซโลนาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะว่ามกราคมไม่เซ็นไม่ได้หรอกเพราะไม่มีประธานแต่ถ้าเป็นกรกฎาคมอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับดีลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเอซีมิลานนะครับวันนี้เอซีมิลานเนี่ย ยังคงสนใจอีเมอร์สันนะครับกองหลังเซนเตอร์แบ็กของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ อ่าจริงๆอีเมอร์สันเองนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงตัวจริงให้กับบาร์เซโลนาหรอกนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเจ้าตัวเองอ่ะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณสิบแปดล้านปอนด์อายุยี่สิบเอ็ดปีฉะนั้นมิลานเนี่ยถ้าเซ็นนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็รอดูกันนะครับว่าอีเมอร์สันจะเซ็นสัญญากับเอซีมิลานได้จริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนย์มาร์กันนะครับจริงๆแล้วข่าวของเนย์มาร์เนี่ย เราจะได้ยินจากสื่อหลายๆที่แล้วล่ะผมแค่เอามาแจ้งให้ทราบนะครับว่า ตอนนี้เองนะครับค่าตัวของเนย์มาร์เนี่ยกำลังลดลงหรืออยู่ใน rate ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ ตามวิกฤตของโควิดนะนี่ขนาดยุคโควิดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับตัวเนย์มาร์นะครับ ฟุตเมคาโต้ รายงานมาว่าเนย์มาร์นะครับได้รับข้อเสนอ ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลย รับค่าเหนื่อยนะครับเงินเน็ตๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์ สามสิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์แกเรตเบลนี่อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์กับเรอัลมาดริดก็แย่แล้วนะเนย์มาร์ซัดไปสามสิบสองนะครับ โอ้โห เยอะขนาดไหนอะเจ็ดสิบสองประตูจากการลงสนามแปดสิบเก้านัดให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงคุ้มไหมผมว่าก็โอเคนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะเนย์มาร์จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสนะครับรับเละจริงๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้เขาสนใจกองหน้าของสโมสรแอตแลนตา แอตแลนตาฟอร์มดีมากเลยนะครับแล้วลิเวอร์พูลเอ๊ะ อยู่กลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลเปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้เนาะ ดูวาน ซาปาต้า ดูวานซาปาต้าคือใครนะครับเป็นนักเตะ ของสัญชาติโคลัมเบีย ทีมชาติโคลัมเบียตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อหมายเลขเก้าสิบเอ็ด นะครับคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีแล้วสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรหนักแปดสิบแปดกิโลกรัมนะครับก็เรียกว่าดูวานซาปาต้าดีกว่าซาปาต้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะเล่นให้กับ สโมสรแอตแลนตาเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแล้วค่าตัวของเขาเนี่ย อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์สัญญาอยู่กับแอตแลนตาแอตแลนตานะครับในปีถึงปี สองพันยี่สิบสาม ยิงไปแล้วนะครับ ห้าสิบสอง ประตูจากการลงสนาม แปดสิบแปด นัดให้กับแอตแลนตาเขาย้ายมาจากสโมสรนาโปลีนะครับแล้วก็ตอนแรกก็ยืมตัวมาก่อนแล้วก็เซ็นขาดเอานะครับก็ถือว่า คนนี้นะ แจ่ม ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับบาเยิร์นมิวนิกแอตเลติโกมาดริดวันนี้สนใจทาริกแรมเต้นะครับ ทาริกแรมเต้นะครับก็เป็นนักเตะของสโมสรไบรตันตัวน้อยๆนะครับที่โหมีความเร็วจัดจ้านมาก นักเตะคนนี้นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับวันนี้ ตามรายงานจาก Daily Mail บาเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริดนะครับสนใจแรมสเตย์นะครับ ซึ่งมีสัญญาอยู่กับสโมสรไบรตันถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะเสนอเงินก้อนใหญ่ให้ คำว่าเงินก้อนใหญ่นะครับไม่ได้ระบุในสื่อนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการเด็กคนนี้จริงหรือไม่นะครับต้องให้ยื่นมานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับถ้าใครดูข่าวแมนยูเมื่อกี้นะครับก็จะทราบว่าซามูเอลชูเวส ซึ่งเป็นนักปีกตัวเก่งของเบียริวนะครับได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมพูดไปแล้วนะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ถ้าจะเซ็นสัญญากับชูเวสจริงๆนะครับเชลซีก็สนใจนะแต่ว่าเชลซีเขามีคายฮาวเวิร์สแล้วไงนะครับฉะนั้นรอดูนะครับน่าจะเป็นคนคู่แข่งของแมนยูนะ เลสเตอร์ซิตี้เอเวอร์ตันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผมเชื่อว่าแฟนแมนซิตี้เนี่ยรอข่าวนี้อยู่เลยนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้สูงสุดในพรีเมียร์ลีกหลังจากนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเควินเดอบรอยน์นะครับกำลังจะได้รับสัญญาฉบับใหม่นะครับก็จะได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับทำลายสถิติของเดวิดเดคานะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ลง แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องเป็นข่าวดีก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพื่อให้ลีโอเนลเมสซี่เนี่ย คือถ้าต่อสัญญาของเป๊ปได้นะครับสยบข่าวลือเลยว่าฤดูกาลนี้เป๊ปไม่ไปไหนเมสซี่ก็จะมาร่วมทัพแมนซิตี้แน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ย สัญญาของเป๊ปอยู่ในระหว่างการเจรจานะครับแล้วก็จะขยายออกไปขยายเวลาไปเลยนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะเดอบรอยน์จะได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของพรีเมียร์ลีกคือ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเป๊ปเพื่อดึงเลโอเนลเมสซี่มานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่กันต่อนะครับเป็นข่าวแมนซิตี้ก็ยาวไปถึงเมสซี่เลยนะครับ ล่าสุดนะครับเดือนมกราคมนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเปิดการเจรจากับสโมสรบาร์เซโลนาเพื่อดึงเมสซี่มาร่วมทีมนะครับ เลโอเนลเมสซี่นะครับตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับแมนซิตี้เองเนี่ยพร้อมที่จะเคลื่อนไหวครั้งแรกในตลาดเดือนมกราคมปีใหม่นี้เลยโดยการโดยโดยใช้ ความเป็นอิสระของเมสซี่ ที่สามารถเจรจาได้กับทุกทีม โดยระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับจะได้รับการต่อสัญญาก่อน แล้วเมสซี่จะเซ็นสัญญาต่อจากนี้นะครับ ก็ลุ้นกันเนาะ มกราคมนี้ก็อีกแค่หนึ่งเดือนนะครับ ก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ไม่ได้ต่อสัญญานะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะ ผมจะพูดถึง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเป๊ปนะครับ ประสบการณ์มันสอนเป๊ปมาเสมอเลยนะครับว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ฉะนั้นแมนซิตี้นะครับ ถึงแม้ว่ารอบแรกจะได้เป็นจ่าฝูง ไม่ใช่จ่าอ่าเป็นผู้นำของกลุ่มอ่ะ แต่ท้ายสุดตกรอบไม่มีประโยชน์ครับ เป๊ปมองนะครับว่าการที่ทีมของเราเข้ารอบเร็วเนี่ย มันส่งผลต่อทีมจริงๆ ก็คือนักเตะหลักบางคนอาจจะได้พัก นักเตะตัวสำรองได้ออกมาเล่นนะครับ นี่คือความหมายนะ ทีนี้ ถ้าพูดถึงนะครับ หลังจากนี้เองเนี่ย เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ก็ต้องรอเวลาทีมที่สมบูรณ์ของเขากลับมานะครับ ก็คือหนึ่ง ในเกมกับโอลิมเปียกอสเหรอ เอ๊ะผมไม่แน่ใจนะ ว่าเอ่ออ๋อไปเยือนไปเยือน ไปเยือนหรือเปล่า ผมไม่ได้เช็คตารางนะครับ ขออภัยนะ แต่ผมเชื่อว่าแมตช์วันอังคารนี้ เป๊ปต้องเก็บสามแต้มนะครับ อ๋อ ทีมกรีซมา อ๋อ ฉะนั้นโอลิมเปียกอสมาเยือนเอวีฮัสสเตเดียมนะครับ ฉะนั้น เป๊ปต้องเก็บสามแต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบก่อนนะครับ ก็สถิติของเป๊ปตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะผมพูดให้หมดเลยเนาะว่า กาเบรียลเฮซุสน่าจะลงฝึกซ้อมได้หลังจากได้รับบาดเจ็บต้นขา กลับมาซ้อมแล้วนะครับ กุลนี่น่าจะได้พักยาวเลยนะครับ ก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้เลยนะ เป๊ปยังรอกุลอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็สโมสรเชลซีแล้วครับ ที่สนใจไมเคิลโอริเซ่ ไมเคิลโอริเซ่คือใครนะครับ ก็เป็นนักเตะวัย สิบแปด ปีของสโมสรเรดดิ้งเล่นตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดนะครับ นักเตะคนนี้อายุ สิบแปด ปีนะ ไมเคิลโอลิสเนี่ย ก็จริงๆอ่ะลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่ก็แข่งกันมาตั้งนานนะครับ อยากจะได้นักเตะคนนี้ ทีมทอล์กได้ไปเจาะเรื่องราวมานะครับว่า ชื่ออะไรนะเนี่ย เด็กดาวรุ่งคนนี้ไมเคิลโอลิส เหลือสัญญา สิบแปด เดือนนะครับ ก็อายุ สิบแปด ปีเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดจากทุกรายการนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยม ลิเวอร์พูลกับเชลซี ลีดส์ วูฟแฮมตัน อาร์เซนอล ก็สนใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับ พูดถึงดิโก้โจต้านะครับ โจต้ายิง สาม ประตูสำคัญมาในตลอดเนี่ย ช่วงเนี้ย ต้ายิงเลยนะลูกต้ายิงเลยนะครับ ผมบอกงี้เลย ก็เจอร์เกนคล็อปบอกนะครับว่า เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของลิเวอร์พูลมากๆในช่วงเวลาที่เขาเนี่ย เป็นกำลัง peak เลยนะครับสี่สิบห้าล้านปอนด์คุ้มทุกรายการนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ยิงไปเท่าไหร่นะ ยิงกี่ลูกกันเนี่ยสามลูกล่าสุดเนาะก็โอเคนะครับครอปค่อนข้างที่จะ happy มากนะครับ เรามาต่อกันที่อ่าเขาเรียกว่าไงอะโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลยูโรปาลีกของอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับสโมสรโมนะครับก็อาร์เซนอลเองเนี่ยก็เก็บชัยชนะในในยูโรปาลีกมาถ้าผมจำไม่ผิดนะสองนัดรวดแล้วมีหกคะแนนนะครับวันนี้อาร์เตต้านะครับ นักเตะที่ที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ยโอ้ดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงไปเลยดีกว่านะครับก็ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเบเลโน สามกองหลังเป็นกากาเบรียลมากาเอชมุตตาฟี่แล้วก็คาร์ลซินแน็กนะครับ วิงแบ็กเป็นมิเลนนายกับโซเรสครับคู่กลางเป็นกานิชาก้ากับดานิเอลเซบายอสครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นเนลสันอาเอ็นเคเทียแล้วก็นิโคลัสเปเป้นะครับนั้นนี้อาจจะพักโอบาเมยองไว้นะครับทีนี้ line up อย่างนี้ผลการแข่งขันที่คาดว่า จะเกิดขึ้นนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้นะครับว่า อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะสโมสรโมได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับอาร์เซนอลจะชนะ สามหนึ่ง นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับเรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่ในวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดู line up ก่อนเลยนะสเปอร์เนี่ยจะเจอกับลูโดโกเรส อะไรเนี่ยการัชนะครับอ่านะครับ ชื่อสโมสรเนี่ยลูลูโดโกเรส กัสเหรอ ขออภัยนะครับชื่อมันอ่านยากนะครับก็ในวันนี้เองเนี่ยสเปอร์นะครับบอกกันแบบตรงๆเลยว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงอย่างนี้นะกะเก็บสามแต้มแน่นะครับ เอ่ออาจจะพักพักเคนเนาะเคนน่าจะเจ็บหรือเปล่าเหมือนจะเจ็บ ผู้รักษาประตูจะเป็นโจฮาร์ตคู่เซนเตอร์เป็นเอริกไดเออร์กับซันเชสนะครับแบ็คขวาเป็นอูริเยแบ็คซ้ายเป็นเดวิสนะครับมิดฟิลด์ holding บอลเป็นแฮร์รี่วิงส์นะครับคู่กลางเป็นอเล็กดาเล่อาลีกับอาโลเซโซนะครับสามประสานในลูกก็จะเป็นลูคัส แล้วก็เวเนซุสแล้วก็เป็นเบลนะครับอาจคือเคนเหมือนจะเจ็บนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็รอดูกันนะครับทีนี้การ line up อย่างนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็เช็ค เช็คนักเตะที่เดินทางไปเนาะก็คาดการณ์กันไว้นะครับว่าสเปอร์นะครับจะบุกมาเอาชนะนะครับลูโดกาเรสนะครับลากัสนะครับ ศูนย์ประตูต่อสองสเปอร์จะบุกมาชนะนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสกอตปาร์เกอร์กันนะครับผมชื่นชมปาร์เกอร์มากเลยก็ ฟูแล่มเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นอยู่แล้วแหละนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยผลงานล่าสุดเก็บสามแต้มได้แล้วนะครับก็ผมขอแสดงความยินดีกับสโมสรฟูแล่มด้วยอย่างน้อยก็มีแต้มให้ได้ลุ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับตัวของสกอตปาร์เกอร์ยอมรับนะครับว่า ถ้าเราไม่มีปัญหาการนักเตะบาดเจ็บนะแล้วก็รักษาความฟอร์มการเล่นแบบคงเส้นคงวาไว้ได้ เชื่อว่านะมองโลกในแง่ดีเนี่ยสกอตปาร์เกอร์ปาร์สกอตปาร์เกอร์ขออภัยนะครับน่าจะพาทีมฟูแล่มรอดตกชั้นได้แต่ผลงานต้องสม่ำเสมอนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไรอันเซซิยงกันนะครับเจออีกแล้วนะครับเรื่องราวของการเหยียดผิว นะครับออนไลน์ด้วยนะเหยียดผิวออนไลน์เนี่ยครูใครก็ไม่ยอมรับนะครับก็ผมเอาช่วยช่วยนะว่าคนที่ทำอย่างนี้เนี่ย เขาก็จะไม่เจริญหรอกนะครับก็แน่นอนครับตัวของเซซิยงเนี่ยก็เหมือนกับ ก็คือไม่ชอบเนาะใครมาเหยียดผิวเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาสั้นๆพอนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็น headline ที่ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า พอชมองอาลี่ยังไงนะครับความสามารถพิเศษของอาลี่ พอชนะครับได้พูดถึงดาลี่อาลี่นะครับว่าความสามารถพิเศษของอาลี่นั้นเนี่ยเหมือนกับดิเอโก้มาราโดน่าเลยนะครับพอชได้บอกอีกนะครับว่าอาลี่เองเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้เองเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมเท่าไหร่หรอกจากการลงสนามให้กับสเปอร์โดยเฉพาะโค้ชอย่างมูรินโญ่นะครับอันนี้นี่เป็นความเห็นส่วนตัวของพอชนะ กองกลางจาก เอ็ม เค ดอนคนนี้นะครับยังคงเป็นนักเตะที่มีพลังวิเศษนะครับพอชอธิบาย มาราโดน่าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถและพรสวรรค์แข็งแกร่งของร่างกายโดยธรรมชาติและเขาแข็งแกร่งรวดเร็วทรงพลังนะครับคือมันมี ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะนะมาราโดน่าเนี่ย คือยังไงก็ต้องเป็นผู้ชนะนี่คือ ดี เอ็น เอ ของเขานะพอชมองว่าอาลี่ก็มีอย่างนี้เหมือนกัน อาลี่ต้องมีประสบการณ์ในการลงสนามนักเตะที่มีความสามารถและพลังระดับนี้ เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษคือสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเขา เข้าไปในลงไปโชว์ในสนามเขาโชว์ได้เลยนะและพลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานที่น่าทึ่ง เขาเหมือนกับโรนัลดินโญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะครับและที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถเก็บชัยชนะกับทีม ดาเลลี่นะครับเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาก็กระหายในการที่จะได้ลงสนามให้กับสเปอร์นั่นเองนะครับถ้าผมอยู่ที่นั่นเขาจะอยู่ในแผนการทำทีมของผมเสมอ ก็นี่คือจากใจของพอสถึงอาลี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะล่าสุดในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ยาวนะผมอัดยาวกันเลยนะครับหนึ่ง เอาใจช่วยมันดีโก้มาราโดน่านะครับหายใจติดขัด ก็ขอให้หายไวๆอีกสามวันนี้รู้กัน เรื่องราวของบาร์เซโลนานะครับกับการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่ ในช่วงของเดือนมกราคมเป็นช่วงตลาดนักเตะ ที่สามารถเซ็นสัญญาได้แต่บาร์เซโลนาอาจจะไม่สามารถเซ็นใครได้เพราะการเลือกตั้งประธานสโมสรจะอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดีห้วงเวลานั้นพอดี ส่วนเรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับอาราบาเนี่ยเขาไม่ได้โอเคกันแล้ววันนี้ก็จะเป็นบาร์เซโลนาก็ไม่โอเคกับอาราบาฉะนั้นก็เหลือสามทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้นะครับที่มีโอกาสได้อาราบาไปแล้วก็เรื่องราวของใครอีกนะเรื่องราวของสโมสรเรื่องราวของเมสซี่โอ้โห รอดูการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเป๊ปก่อนนะครับผมเชื่อว่านะตามสื่อบอกไว้แหละมกราคม เมสซี่จะเซ็นล่วงหน้ากับแมนซิตี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของสเปอร์นะก็ควรที่จะเอาดาเลลี่มาใช้นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับคือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับช่องอาเพจเพจเพจใน Facebook เจ หนึ่ง Football News ให้ผมด้วยนะครับไปพูดคุยกันที่นั่นนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมตอบเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ